14 มีนา 2568 วันนี้ครับ ผมอาจารย์แก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช นะครับ กำลัง นะครับใช้หลัก วิชา เจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนคราช หรือไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ ทำนาย ดวงชะตา ดวงเกณฑ์ของทุกท่านในวันนี้นะครับ และท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงก็ติดต่อเรามาได้นะครับ มาดูกันครับว่าดวงเกณฑ์ 12 ราศีจะเป็นอย่างไรจะเป็นเช่นไรในวันนี้นั่นเองนะครับ ว่าจะมีดวงเกณฑ์ของใครเป็นยังไงดีบ้างไหม มีเกณฑ์นะครับอกหักรักคุดสมหวัง หรือผิดหวังหรือโยกย้ายงานตำแหน่งงาน ประการใดบ้าง เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับกับดวงเกณฑ์ 12 ราศีครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูก่อนนะครับ ราศีแรกครับเป็นชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษขึ้นมาในวันนี้ครับ บ่งบอกถึงการ เขาเรียกว่านาคจองจำ บ่งบอกถึงการคุ้นคิด นะครับ การคุ้นคิดปัญหาต่างๆ นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นทำให้คุณมีความกลัดกลุ้มใจ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษครับจะต้องเดินออกจากความคิดออกจากความกลุ้มอกกลุ้มใจให้ได้ โดยการที่คุณจะต้อง เดินหน้าอย่างเดียว สิ่งใดก็ตามที่มีปัญหาค้างอยู่ อย่ากังวลอย่าคิดมากอย่าสับสนและคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีเอาใจช่วยขอให้ชาวราศีเมษโชคดีครับ <coughs> ต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภขึ้นมาเป็นนาคเมตตา หรือว่านาคช่วยเหลือ คำว่านาคเมตตานาคช่วยเหลือบ่งบอกว่าวันนี้ชาวราศีพฤษภกำลังมีดวงเกณฑ์ชะตากรรมที่ดีมีคนกำลังให้การช่วยเหลือ มีคนคอยช่วยเหลือดูแลนะครับจนทำให้ชาวราศีพฤษภโชคดีนะครับยังไงก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพฤษภขอให้คุณโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาว ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนขึ้นมาเป็นนาคพบรัก นะครับคำว่านาคพบรักในวันนี้ครับชาวราศีเมถุนคุณกำลังเด่น คุณกำลังเด่นในเรื่องของความรัก นะครับทำสิ่งใดอะไรไว้ความรักจะดี สิ่งที่ดีกำลังตามมา และคุณกำลังจะสุขสมหวัง ทางด้านความรักด้วยคนโสดกำลังสละโสดในวันนี้ เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับ และในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชในตอนนี้ผมกำลังใช้หลักวิชานะครับในการใช้หลัก นะครับพยากรณ์นี้ นะครับโดยใช้วิชาไพ่กายะอนันต์ นะครับโดยใช้วิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ทำนายเกณฑ์ดวงทั้ง12ราศีในวันนี้นั่นเอง ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงนะครับก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปครับขึ้นมาเป็นชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎขึ้นมาเป็นนาคป้องกันภัยครับ คำว่านาคป้องกันภัยวันนี้ชาวราศีกรกฎนะครับ เกณฑ์ชะตากรรมของคุณนั้นดี เพราะจะมีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครองมีคนคอยปกป้องคุณเทวดาคุ้มครองไปไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับชาวราศีพฤษภในวันนี้ เกณฑ์ชะตากรรมดีไปไหนจะแคล้วคลาดปลอดภัยคนจะเข้าใจและเห็นใจ คนจะให้ความคุ้มครองคุณนั่นเอง เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกรกฎขอให้โชคดีครับ นะครับก็เดี๋ยวราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์วันนี้ขึ้นมาเป็นนาคสิ้นหวังครับ คำว่านาคสิ้นหวังในวันนี้ชาวราศีสิงห์ครับวันนี้คุณมีเกณฑ์จะถูกใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นะครับ ไม่ว่าจะด้วยประการใดก็ตามเหตุใดก็ตามทั้งหมดทั้งมวลทั้งปวง นะครับ กำลังส่งผลทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับ จะมีคนติฉินนินทาว่าร้ายในทิศทางที่ไม่ดีในวันนี้ ยังไงก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคเดินทางไกล คำว่านาคเดินทางใกล้วันนี้ พี่น้องชาวราศีกันครับคุณกำลังจะโชคดีคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดี นะครับสิ่งที่เคยคิดไว้จากอดีตกำลังส่งผลมาในวันนี้ทำให้พี่น้องชาวราศีกันกำลังจะได้รับความสำเร็จ รับความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังส่งผลในวันนี้นั่นเอง เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกันให้โชคดีครับ นะครับและในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช ตอนนี้ผมได้ใช้ไพ่กายะอนันต์ นะครับในการพยากรณ์ในการทำนายเกณฑ์ดวงชะตาทั้ง12ราศีในวันนี้ ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะดูดวงเช็คดวงแบบละเอียด สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ ทุกช่องทางในวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคนักพรต หรือว่านาคบวชนั่นเอง คำว่านาคนักพรต หรือว่านาคบวช ในวันนี้พี่น้องชาวราศีตุลคุณมีดวงเกณฑ์ชะตากรรมที่ดีมาก ผู้คนกำลังเชื่อศรัทธาให้ความเชื่อถือ ไว้เนื้อเชื่อใจ ในตัวคุณ จะไปติดต่อการค้าลงทุนสิ่งใดสำเร็จดังใจอย่างแน่นอน เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีตุลขอให้โชคดีครับ นะครับต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคทำลายเมือง วันนี้ครับชาวราศีพิจิกนะครับมีโอกาสที่จะเลิกลาหย่าร้าง หมางเมินจากคนรัก นะครับ มีโอกาสผิดใจกับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในวันนี้ครับ ควรจะไปเสริมดวง นะครับและที่สำคัญนะครับสิ่งใดที่ไม่ชอบใจเดินหนีครับ อย่าให้เกิดเรื่องเกิดราว เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวราศีพิจิกเอาใจช่วยและขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูขึ้นมาเป็นนาคบันดาลโชคลาภ หรือว่าบันดาลทรัพย์นั่นเอง วันนี้พี่น้องชาวราศีธนูครับคุณกำลังจะโชคดีคุณกำลังจะมีโชคมีลาภ คิดหวังคิดอ่านคิดการสิ่งใดกำลังจะส่งผลไปในทิศทางที่ดี นะครับ ความโชคดีกำลังบังเกิดแล้ว พี่น้องชาวราศีธนูเสี่ยงโชคลาภได้ในวันนี้เอาใจช่วยนะครับ เอาละครับแล้วก็ในลำดับนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช ในตอนนี้ผมกำลังใช้หลัก นะครับวิชาไพ่กายะอนันต์ นะครับหลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ ในการทำนายถึงเกณฑ์ดวงชะตาทั้ง12ราศีในวันนี้ นะครับและท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียด สามารถติดต่อเรามาได้เลยครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกรครับชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคบ่วงบาท คำว่านาคบ่วงบาทในวันนี้ครับชาวราศีมังกรครับคุณกำลังจะได้รับความโชคดี นะครับ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดี ไม่ว่าคุณอยากจะทำสิ่งใดก็ตาม ความดีกำลังบังเกิด นะครับและสิ่งนั้นจะถูกมัดถูกยึดถูกตรึงได้ด้วย นะครับสิ่งที่ดีกำลังตามมาแล้ว ยังไงก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมังกรขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาว ราศีกุม ชาวราศีกุมขึ้นมาเป็นนาคกวนน้ำอมฤต คำว่านาคกวนน้ำอมฤตครับวันนี้พี่น้องชาวราศีกุมนะครับจะมีความกัดกุ้มใจ มีเรื่องราวมากมายก่ายกองไหลเข้ามาในชีวิต ส่งผลให้เกิดความวุ่นวาย ส่งผลให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเอง นะครับไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรในวันนี้นะครับความวุ่นวายบังเกิด ความวุ่นวายบังเกิดครับ นะเพราะฉะนั้นก็ยังไงเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกุมมีสติใช้สติใช้ปัญญามากๆและขอให้ผ่านความวุ่นวายไปได้ในวันนี้เอาใจช่วยขอให้คุณโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคเสื่อมฤทธิ์ ในวันนี้พี่น้องชาวราศีมีนครับคุณ กำลังจะ เสื่อมฤทธิ์คือเสื่อมบารมีเสื่อมศรัทธา นะครับจะถูกคนติฉินนินทาว่ากล่าวว่าร้าย จนทำให้คุณนั้นเสื่อมบารมีเสื่อมฤทธิ์ จะไปในทิศทางไหนไม่มีคน เข้าใจ มีแต่คนจะซ้ำเติมในวันนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับควรอยู่ใน comfort zone เสริมดวงเสริมเกณฑ์ชะตากรรมให้ดี และเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมีนขอให้โชคดีนะครับ และในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชกำลังใช้นะครับ วิชาไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้ง12ราศี ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็สามารถนำไปเป็นเข็มทิศแนวทางเป็นไกด์ไลน์ชีวิตได้ และท่านใดมีความประสงค์จะเช็คดวงจะพยากรณ์ดวงนะครับกับเรากายะอนันต์แบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับและในตอนนี้ฝากติดตามรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงและ TikTok ด้วยนะครับ นะก็จะมีผมอาจารย์เก้กายะอนันต์พี่ลาล่าโปงลางสะออนน้องโบกายะอนันต์ เป็นพิธีกรร่วมอยู่ในบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอนั่นเอง เอาละครับในตอนนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีขอให้ชาว12ราศีประสบแต่ความสำเร็จประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองสำหรับในวันนี้ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช สวัสดีครับ